สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับผอ.น้อยนะคะผอ.กองสวัสดิการสังคมนะคะ วันนี้วันหยุดแต่ไม่หยุดที่จะให้ข้อมูลข่าวสารพี่น้องประชาชนตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ของพวกเรานะคะค่ะหรือท่านใดที่จะเข้ามาดูค่ะก็เป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับการยื่นลงทะเบียนผู้สูงอายุรายใหม่นะคะ รายใหม่ค่ะท่านใดที่มีอายุครบ 60 ปีเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 นะคะ เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 ที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลบ้านด่านค่ะ ก็ให้ท่านมายื่นคำขอลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ค่ะ ก็หลักฐานที่ท่านจะต้องนำมานะคะ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านค่ะ แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ ได้ทุกธนาคารเพราะว่ากรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าให้กับผู้มีสิทธิ์โดยตรงกันเลยนะคะค่ะ ก็เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งผู้สูงอายุค่ะที่มีอายุครบ 60 ปี ที่จะขอรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2566 ก็คือในเดือนตุลาคม 2565 เป็นปีงบประมาณ 2566 เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะค่ะแล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการรายเดือนจากภาครัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะตรงนี้จะไม่ได้นะคะถ้าท่านได้รับสวัสดิการต่างๆ จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านจะเป็นผู้ขาดคุณสมบัติทันที อย่าลืมนะคะ อย่าลืมก็จะเปิดให้ลงกัน 2 ช่วง ช่วงที่ 1 คือตั้งแต่เดือนตุลาคม ตั้งแต่เดือนตุลาคมค่ะ 2564 ค่ะ จนถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ 2564 ค่ะ ช่วงที่ 2 ค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2565 นะคะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงที่เปิดให้ลงทะเบียนค่ะสำหรับในที่เดือนที่ไม่เปิดให้ลงทะเบียนก็คือเดือนธันวาคมนะคะ เดือนธันวาคมเดือนเดียวค่ะเดือนเดียวเท่านั้นค่ะก็เน้นย้ำพี่น้องเขตเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่มีอายุครบ 60 ปี 60 ปีค่ะที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 ค่ะให้มายื่นคำขอลงทะเบียนเป็นผู้สูงอายุรายใหม่นะคะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามถ้าไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของทางเทศบาลตำบลบ้านด่านค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันผอน้อยต้องกลับลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ดีๆค่ะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ